แพทย์เตือนปวดหลังอาจเป็นสัญญาณโรคร้าย เผยอาการควรสังเกต ย้ำรู้เร็ว รักษาไว ช่วยลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตลีระพันธ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กหมอเก่งกระดูกและข้อระบุว่าปวดหลังธรรมดาหรืออาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายคุณหมอครับผมปวดหลังมาหลายเดือนแล้ว รักษายังไงก็ไม่ดีขึ้น จะใช้แค่กล้ามเนื้อหรือเป็นโรคร้ายแรงอะไรกว่านี้ไหมครับ ปวดหลังเป็นอาการที่พบได้บ่อยมาก โดยเฉพาะในวัยทำงานและผู้สูงอายุ แต่รู้ไหมครับว่าบางกรณีอาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายที่ซ่อนอยู่ เช่นมะเร็งไขกระดูกชนิด Multiple Myeloma หมออยากชวนมาทำความเข้าใจ เพื่อไม่ให้พลาดสัญญาณที่สำคัญครับปวดหลังธรรมดากับปวดหลังจากโรคร้ายต่างกันยังไง ปวดหลังที่เกิดจากกล้ามเนื้ออักเสบ มักปวดเวลาเคลื่อนไหว ยืดเหยียดหรือยกของ หมอนรองกระดูกเสื่อม ปวดร้าวลงขาดีขึ้นเมื่อพัก กระดูกพรุน ปวดจากกระดูกยุบเล็กน้อย เจอบ่อยในผู้สูงอายุ ถ้าเป็น Multiple Myeloma มะเร็งไขกระดูกมักมีลักษณะเฉพาะคือ ปวดหลังเรื้อรังไม่ดีขึ้นแม้พักหรือกินยา ปวดมากตอนกลางคืนหรือตอนนอน อาจมีจุดกดเจ็บเฉพาะที่กระดูก กระดูกสันหลังยุบหรือหักง่ายแม้ไม่มีอุบัติเหตุ บางคนมีกระดูกหักหลายตำแหน่งโดยไม่รู้ตัว Multiple Myeloma คืออะไร เป็นโรคที่เซลล์พลาสมาในกระดูกเจริญผิดปกติและสร้างโปรตีนแปลกๆที่สะสมในเลือด โรคนี้อาจส่งผลให้กระดูกถูกทำลาย วงเล็บเจอมากในกระดูกสันหลังและกระดูกเชิงกราน โลหิตจาง ไตเสื่อม แคลเซียมในเลือดสูง การตรวจที่ช่วยคัดกรอง ตรวจเลือด ซี บี ซี ครีเอตินิน แคลเซียม ตรวจโปรตีนในเลือด เอส พี อี พี Immunofixation Free Light Chain เอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ กระดูกสันหลัง เจาะไขกระดูกถ้าสงสัยสูง หมอสรุปให้นะครับ ปวดหลังส่วนใหญ่เป็นเรื่องกล้ามเนื้อหรือกระดูกเสื่อม ซึ่งดูแลได้ แต่ถ้าปวดหลังแบบเรื้อรัง ปวดตอนกลางคืน หรือมีอาการอื่นร่วม เช่น ซีด น้ำหนักลด ไตเสื่อม ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจเพิ่มเติม การรู้เร็วรักษาไวช่วยลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้มากครับ บทความนี้ให้ข้อมูลทั่วไป หากอาการไม่ดีขึ้นควรปรึกษาแพทย์ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ